Six PAX News.
สวัสดีครับ พบกับผมต้น วรุตม์ในช่วง Six Pack News ครับ Six Pack News เรื่องแรกวันนี้นะครับ เริ่มด้วยเรื่องซวยๆ ของแม่บ้านชาวเมืองเมลเบิร์นครับ ในรัฐวิกตอเรียอายุ สี่สิบห้า ปีครับ โดยเรื่องมีอยู่ว่าในขณะที่เธอกำลังตากผ้าอยู่ในสวนหลังบ้านของเธอนั่นเองนะฮะ อยู่ดีๆ เธอก็ตกลงไปในหลุมลึกถึง สาม เมตรครับ โดยด้านล่างของหลุมนะฮะเป็นแอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนเลยฮะ ซึ่งหญิงคนนี้ต้องจมอยู่ในหลุมนานกว่า สามสิบ นาที แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านของเธอและเจ้าหน้าที่รีบมาช่วยเธอไว้ได้ทันครับ เธอจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ซึ่งสาเหตุของการเกิดหลุมยุบตัวนะครับ ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ ทางการจึงแนะนำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นครับ เก็บตัวอยู่ในบ้านเป็นการชั่วคราว เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยจนกว่าทางเจ้าหน้าที่จะรู้สาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดหลุมครับ เอาเป็นว่ายังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ข่าวที่สองชวนเพื่อนๆมาดูความน่ารักของน้องหมีครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ มันเป็นน้องหมานะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เจ้าหมาพันธุ์ชิสุตัวนี้ได้ถูกเจ้านายของมันจับแปลงโฉมครับ ใส่ชุด teddy bear นะฮะ ในท่ากำลังออกกำลังกายอยู่บนลู่วิ่งครับ จะน่ารักน่าชังขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ข่าวที่สามเป็นเรื่องราวความรักสุดอลวนอลเวงของครอบครัวชาวสวีเดนครับ เมื่อนายเอริกฟริดแลนด์นะฮะซึ่งได้แต่งงานอยู่กินกับนางลินดาฟริดแลนด์ครับ แต่ทว่าสองคนนี้ดันเกิดไปหลงรักผู้ชายคนเดียวกันเข้าครับ ซึ่งเรื่องเกิดเมื่อนายเอริกได้ไปสารภาพกับนางลินดาว่าได้ไปตกหลุมรักเพื่อนชายนะครับที่ทำงานขับแท็กซี่ด้วยกัน คือนายแฮมปัสอิงสตรอมฮะ เมื่อนางลินดาภรรยาเขารู้เรื่องนะครับ จึงขอให้พาไปเจอนายแฮมปัสหน่อย แต่เมื่อนายแฮมปัสได้พบกับนางลินดาขึ้นมาครับ ทั้งคู่ดันเกิดหลงรักขึ้นมาอีก จึงทำให้ทั้งสามคนตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแบบสามคนผัวเมียครับ นอนเตียงเดียวกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน และก็อยู่ด้วยความเข้าใจด้วยฮะ และนายแฮมปัสก็พาลูกสาววัยห้าขวบมาอยู่ร่วมบ้านกับลูกชายฝาแฝดวัยเก้าขวบและสิบสามขวบของเอริกและลินดาครับ แถมทั้งสามเนี่ยนะครับยังร่วมกันทำธุรกิจรถแท็กซี่และร้านเสื้อผ้าสำหรับเด็กอีกด้วย โอ้โห เรื่องความรักนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ ข่าวที่สี่มาเปลี่ยนอารมณ์มาดูคลิปเดือดๆกันบ้างครับ ผมบอกเลยนะฮะว่ามันยิ่งกว่าหนัง Fast and Furious อีกครับ เมื่อมีรถวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะฮะจนเบรกไม่อยู่ทำให้รถคันดังกล่าวขับไปชนตึก จนมันถล่มลงมาเลยครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ข่าวที่ ห้า เป็นเรื่องแปลกๆของนายริชาร์ดทอร์เรสครับนักแสดงและนักสิ่งแวดล้อมชาวเปรูครับที่เขาได้เข้าพิธีแต่งงานกับต้นไม้ที่อุทยานแห่งชาติในกรุงโบโกตาครับโดยมีผู้คนจำนวนมากนะครับร่วมเป็นสักขีพยานโดยนายทอร์เรสได้กล่าวว่าการแต่งงานกับต้นไม้ในครั้งนี้นะครับมีขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่โลกเรากำลังเผชิญอยู่ครับซึ่งในระหว่างทำพิธีนะครับก็จะมีหญิงสาวมาวางผักผลไม้นะฮะเพื่อสื่อถึงการขยายพันธุ์ของต้นไม้อีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นายทอร์เรสก็เคยแต่งงานกับต้นไม้ในกรุงบัวโนสไอเรสมาแล้วครับแถมเขายังได้บอกปิดท้ายว่านะฮะถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ทุกคนต้องหยุดทำลายธรรมชาติได้แล้วครับโอ้โหผมว่าน้องเนยรักโลกยังต้องยอมเลยนะฮะ ข่าวที่หกเป็นคลิปที่ไม่รู้ว่าจะขำหรือว่าจะด่าดีนะครับเมื่อมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับมีคนซ้อนถือมีดอิโต้มาด้วยขับเข้ามาจอดตรงที่มีคนยืนอยู่นะฮะและทำท่าเหมือนจะตรงเข้ามาทำร้ายจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยครับ โอ้โห มันน่าด่าจริงๆนะครับ ทำเอาตกใจกันหมด แล้วกลับมาติดตาม Six Pack News และผมคนมี Six Pack ใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Six PAX News.